แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตตารางการจ่ายเงินอุดหนุน เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตารางอัปเดตแล้วนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook ข่าวสารสวัสดิการนะคะ โดยได้อัปเดตว่าเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดสถานะอัปเดตล่าสุดแล้ว ณ วันที่ สี่ ตุลาคมนะคะ สำหรับใครที่มี สอง สถานะนี้เช็คด่วนเลยนะคะ จะได้รับการโอนเงินเข้า ในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ สถานะแรกก็คือรอการจ่ายเงินและรอเบิกจ่ายจากกรมบัญชีกลางนะคะ และสามารถเช็คสถานะอัปเดตล่าสุดของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ได้แล้ววันนี้นะคะ ลิงก์แอดจะแปะไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถเข้าไปเช็คอัปเดตสถานะล่าสุดของตนเองได้ ทีนี้เราก็มาดูปฏิทินการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาแล้วนะคะ เริ่มกันที่เดือนแรกตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่จ่ายเงินอุดหนุนก็จะเป็นวันอังคารที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พฤศจิกายนจะโอนเงินในวันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอนเงินในวันศุกร์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มกันที่เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มกราคมนะคะ โอนเงินวันพุธที่ สิบ มกราคม หกเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ โอนเงินวันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ มีนาคมโอนเงินวันศุกร์ที่ แปด มีนาคม เมษายนโอนเงินวันพุธที่ สิบ เมษายน พฤษภาคมโอนเงินวันศุกร์ที่ สิบ พฤษภาคม มิถุนายนโอนเงินวันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายน กรกฎาคมโอนเงินวันพุธที่ สิบ กรกฎาคม สิงหาคมโอนเงินวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม และกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนเงินในวันอังคารที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ เบอร์โทรศัพท์เบอร์ตรงนะคะ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ ห้า ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม สาม และ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า เจ็ด หก เจ็ด นะคะ อัปเดตวันโอนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอนเงินเข้าวันไหนและอัปเดตล่าสุดเลยนะคะ สำหรับปฏิทินการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตล่าสุดแล้ว สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก